เอาละครับพี่น้องผม สังเกตสายเฮ้ย อู้จัง อืดอืดอืด สังเกตสายพี่น้องพุ่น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  เอาแล้ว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 อืดดืดดืด บักใหญ่แท้ครับพี่น้องผม บักใหญ่แท้เอาขออนุญาตตั้งกล้องพี่น้องผม อืดเอ้ยเล่าใจขนาด พี่น้องเมื่อวานนี่ถือกอยู่นี่ปลาตัวนั้นตัวใหญ่ลีตัวโลสองนะครับพี่น้อง ถือกตัวปลาตัวโลสองแต่ว่าอุ้ยอุ้ย ตัวนี้ต้องรุ่นครับพี่น้องว่ามันสิซ้ำใด มา ขอยำครับพี่น้องผมบานพี่น้องผมก็ต้องถือโอกาสสวัสดีรอบยามมื้อเช้านะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมายามเบ็ดคือเก่าครับพี่น้องเมื่อวานบ่ได้ถ่ายครับเทิงมันครึ้มฝนสิตก ยำไปได้อู้ บักอย่างใหญ่เลย แต่ว่า มื้อนี้ตั้งใจครับพี่น้องมาแต่เช้าจังน้อยครับภาพบรรยากาศมันอาจสิบ่ทันได้ สดใสปานใดนะครับพี่น้องมันยังเช้าตรู่อยู่ครับพี่น้องผม เอาพุ่นน่ะ สังเกตอุ้มโมโลดครับพี่น้องนั่น อุ้มเป็นงาไม้งานี่แหละพุ่นมันดึงครับพี่น้องผม เราใจขนาดครับ <laughs> เอา ลุ้นครับลุ้นเบิ้งโตนครับผม พี่น้องผม ลุ้นซอยกันครับ โอ้ย คือว่าติงเนาะบัด <laughs> คือว่าติงนะพี่น้อง เบ็ดลอยอยู่เลยนะอู้อู้อู้ อู้ อุ้ย ปาด จัง จัง อยู่นี่พี่น้องผม อู้ อุ้ย อู้อู้ เฮี้ยงครับพี่น้อง อู้ อุ้ยเห็นบ่พี่น้องผม ย่านพี่น้องบ่เห็นอยู่หรอก โอ้ เห็นโตแล้วพี่น้อง โอ้ อึบ อุ้ย เออ โอ้ บักใหญ่อีกแล้ว พรานโน่เอ้ย พุ้นน้ำหาง เอา <laughs> ขอนบ่ขอนก็สิได้เห็นนี่ละ เออ โอ้โห เกือบมันถึง เออ โอ้ ได้เล่นดนเติมแล้วดิ ซ้ำเก่าละคือ อุ้ย แต่ว่าคือแฮงกว่าเก่าหลายแท้วะ เออ ถ่ายอยู่ดิ แต่ว่าคลิปหันหน้าเข้าป่าไปพู้น อึ๊บ นี่ นี่ โอ้โห โอ้ย พี่น้องผมพุ้นอ่ะ <laughs> เออ เรือแตก ปีกายนี่ได้อยู่หม่องนี้ดิ ปลาตองกายบักล้นเรืออยู่นี่ อ้าว เป็นแต้ม เจ็บมันก็บ่เสียบเหยื่อไว้น้องขึ้น
มันกินของเก่านี่
นี่มันห้องก็กิน
โอ้ มันแห้ง
โอ้ย ปวดแขนเลย <laughs> เอา เสียบเหยื่อก่อนพี่น้องบัด เอานี่พี่น้องผม ผลงานรอบแรกนะครับ รอบแรกนี่คือรอบขึ้นจากเรือลำนี้นะครับ พี่น้องผม เพราะว่ามาใส่ไว้ฝั่งนี้ ใส่ตะข่ายไว้พร้อมดักปลาซิวอ่าวนะครับ ก็ได้พอได้แล้วง่ายอยู่ดอกปลาซิวอ่าวก็ได้ นี่ครับ ปลานกเขาตัวนี้ใส่ประมาณโลครึ่งนะครับ พี่น้องผม เดี๋ยวสิไปชั่งให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก โตเมื่อคืนนี่ โตมื้อนั้นโล 2 ถืกอยู่อันเดียวกัน แต่ว่าบ่ได้ถ่ายครับ กับปลากดตัวหนึ่งครับผม เอาพี่น้องไปลุยกันต่อครับ อีกหลังหนึ่งอยู่เทิงพุ้นครับ เอาครับพี่น้องผม ฮอดเรือลำใหม่แล้ว มายามหลังที่ <coughs> รีวิวว่ามันถืกมื้อแรกมื้อนั้นนะครับ พี่น้อง โอ้ บ่หล่อนครับผม นี่บ่หล่อนเลย โอ้ นี่หล่อนครับ นี่พี่น้องเบิ่งวิธีการเกี่ยวเหยื่อจารย์วูที่เกี่ยวจั่งซี้นะครับพี่น้อง เกี่ยวแบบง่ายๆเลย ต้องขออภัยพี่น้อง จกแต่ดินแต่หญ้าอะไร เล็บแหล่ปานหยังเอาโลด <laughs> คือเป็นตอกๆว่า อู้ย แม่นอีหลีครับพี่น้อง โอ้ ปลากดครับผม โอ้ ปลากด ปลากด โอ้ย สวยๆ กินเลิกคักพร้อม แต้มแรกครับ แต้มแรกของหนองเทิงพี่น้อง แต่ว่าหนองใต้ได้ไปสองตัวมัน ขออนุญาตเสียบเหยื่อครับ เอา มีอีกบ่ โอ้ นี่บ่หล่อนครับ ยังงามๆ ขากล้องก็ตั้งบ่อยู่พี่น้องเอ้ย กล้องสั่นงุดหงิดงุดหงิดอยู่ เอาครับ เพียกสุดท้ายอยู่นี่นะครับพี่น้องผม เอา ลุ้นกัน แต่ว่าสายเป็นเซ่ๆว่ะพี่น้อง มีโตอยู่บ่วะ มีโตซะเนาะ โอ้ย ของอีกต่างหาก โอ้ ของหยังเนาะ ถืกปลาบ่เนาะพี่น้อง โอ้ เอาสิได้ไปยามทางใหม่มาครับ พี่น้องมองผูกไว้ ผูกไว้ปลายนี่นะครับ ฮึบ ฮึบ อึบ ยา เอา ลุ้นกันครับบัด อุ้ย อุ้ย หลุดครับผม อุ้ย ของง่าไม้ขึ้นมาเลยนี่ อุ้ย น่าเสียดายแท้วะ โอ้ บ่น่าหลุดเลย อึ๊บ โอ้ เลือกไว้นี่แล้ว จะมาถืกให้วะ โอ้ อันนี้บ่หล่อนครับ ยังเหยื่ออยู่ นี่ก็บ่หล่อนครับ ยังเหยื่อคือเก่า โอ้ย ตัวนี้หลุดอีกครับพี่น้องผม จังเขาเลย โอ้ย ว่าแย่ใช่วะ นั่นแล้วแล้วพี่น้อง เอ้า หลังนี้บ่มีพ่อโตครับผม อุ้ย ครับพี่น้องผม ผลการผลงานนะครับมื้อนี้ อู้ บักใหญ่นะครับพี่น้องผม กับปลากดสองตัว เอาพี่น้อง ถือว่าพอได้อยากได้กินนะครับพี่น้องผม หาอยากหากินก็ได้กับ ร่วมกับตัวมื้อวานยามมื้อแลงอีกก็ อู้ ตัวสูสีกันนะครับ คือน้อยกว่านี้น้อยหนึ่งนี่แหละ คือส่ำกันว่าจัก เดี๋ยวสิไปชั่งเบิ่งครับ มื้อวานนี่มันโล 2 มื้อนี้มันสิโลเท่าใดนะครับพี่น้องผม เอาพี่น้องมักกดไลค์ ถืกใจกดแชร์นะครับพี่น้องผม สำหรับคลิปจารย์วู คลิปหาอยากหากินครับพี่น้อง เอาพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับ ฝากพี่ตอนน้องไว้ส่ำนี่แหละ จั่งพบจั่งพ้อกันใหม่ครับผม อายุมั่นขวัญยืนพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย โชคดีโชคหมานกันสู่คู่สู่คนครับผม สวัสดีครับพี่น้องผม แล้วงายครับ แล้วงาย